แจ็คพอตของเรา แจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่อง แจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่อง จังหวะนี้ แจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่อง มาอีกสี่ร้อยโอ้โห แจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูดูเงินรางวัลรวมได้มี สามพัน กว่าบาทนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะทุกคนนะ โอ้โห แจ็คพอตของรถไฟเรานี่ครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ เออ เอาเรื่องมาอีกแล้วครับแจ็ค
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง อาจมีเนื้อหาและคำพูดที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ หน้าแมวนะครับ วันนี้มาพบกับเกมนะครับ รถไฟนะฮะ ปูนปูนนะครับผม วันนี้นะครับเราพกทุนมานะครับ หกร้อย บาทนะครับทุกคนนะ เออ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มา นี่นะครับ พกทุนมา หกร้อย บาทนะครับ เราขออนุญาตปรับเป็นเบ็ดละ สิบ บาทเลยแล้วกันนะฮะ มาให้มันหมุนหน่อยแล้วกันไป วัยรุ่นนะครับ สิบ รอบแรกว่ายังไงนะฮะ มาแล้ว โอ้โห ท่าดีทีเหลว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห จะไม่แตกเลยเหรอ รถไฟ รถไฟจ๋า มึงจะไม่แตกให้ผมเลยเหรอ โอ้โห สิบรอบแรกเราหมดไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อย บาทยังไม่แตก ขออนุญาตปรับเบ็ดเพิ่มไปหน่อยแล้วกันเป็น ยี่สิบ บาทนะครับ มา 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 โอ้โห เคเข้ามาแล้วครับ สิบหก บาท สวย แตกไปรอบแรกมาอีก สี่สิบห้า บาทฮะ จังหวะนี้นะครับ โอ้โห มาอีกเท่าไหร่ มาอีก สิบสอง บาท ฮึบ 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 โอ้โห ยังเงียบอยู่นะครับ ขออนุญาตปรับเบ็ดลงเลย ถ้ายังเงียบอยู่แบบนี้ ขออนุญาตปรับเบ็ดลงเลยแล้วนะฮะ เออ ขออนุญาตปรับเบ็ดลงเลยแล้วกันนะครับผม มา เริ่มซื้อ free spin เลยนะครับ มา โอ้โห free spin มานะ เราซื้อ free spin สามร้อย บาทนะครับทุกคนนะ เราซื้อ free spin สามร้อย บาทนะครับ วันนี้นะ ดูดิ สิบรอบนี้จะได้อะไรหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ ศูนย์จุดหก นะฮะ เออ มาแล้วครับ ฟรี ฟรีในฟรีไหม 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 โอ้โห ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ขออีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้น อีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ฟรีในฟรีมาหน่อยจ้ะ อ่า ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ เข้ามาเหอะนะจ๊ะ อ่า เรียบร้อยครับ ฟรีในฟรีบวกมาอีกสิบรอบนะครับ แบบนี้ก็แจ๋วดีฮะ แบบนี้ก็แจ๋วดีครับ สิบเจ็ด รอบนะครับ กับการซื้อรอบนี้ดูซิมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ดูซิมันจะคุ้มกับเงินที่เราเสียไป สามร้อย หรือเปล่านะครับทุกคน มา มาอีกสี่บาท มาอีกสี่บาทนะจ๊ะ ปึ๊บ เหลือสิบสองรอบ เหลืออีกสิบสองรอบว่าไง ยังเงียบอยู่นะฮะ ยังเงียบอยู่นะฮะ จังหวะนี้มาแล้วเจบาท บวกมาสิบสี่บาท สวยๆ อะไรเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ บวกมาสี่ร้อยเจ็ดสิบ บวกมาหกร้อยสิบสี่ โอ้โห มาแล้วครับ ไหลปุย
ไหลปุยไหลปุยจังหวะนี้นะครับเงินรางวัลก้อนโตนะครับ มาแล้วนะครับทุกคนดู หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาทนะครับจุดสี่สิบสตางค์นะครับมาแล้วฮะ มาแล้วฮะจังหวะนี้มาสวยๆครับเหลือแปดรอบสุดท้ายนะครับ แปดรอบสุดท้ายนะครับจังหวะนี้มาเลยนะครับรถไฟไหลปุยไหลปุยนะฮะ มานะครับเจเข้ามาอีกเจเข้ามาอีกยี่สิบเอ็ดบาทสวยครับ สวยฮะจังหวะนี้นะครับ มาอีกไหมมาอีกไหมเก้าสิบสามบาทสวยๆเงินรางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะฮะ มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะจังหวะนี้นะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะเหลืออีกห้ารอบสุดท้ายดูซิมันจะเข้าหรือเปล่า มาแล้วคิว ห้าจุดหกศูนย์ นะครับ มาอีกไหมมาอีกสามสิบหกบาทสวยๆ เหลืออีกสามรอบสุดท้ายนะครับเหลืออีกสามรอบสุดท้ายนะฮะ เจเข้ามาอีกสามบาทสวยๆครับ มาอีกไหม มาอีกไหมจ๊ะ มาอีกไหมจ๊ะโอ้โห เงินรางวัลรวมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เอ้ยสิบเอ็ด บาทนะครับโทษทีนะครับมาเราขออนุญาตปรับ bet หน่อยแล้วกันนะครับขออนุญาตปรับ bet เพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับไป เออเริ่มเลยนะครับเริ่มเลย นะครับเริ่มเลยสิบรอบนะครับจัดไปวัยรุ่น เจเข้ามาจังหวะนี้สวยๆ มาอีก หนึ่งพันหกร้อย หู หนึ่งพันหกร้อย ครับทุกคนเมื่อกี้ เห็นหรือเปล่านะครับเงินรางวัลรวม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับจังหวะนี้นะฮะสุดจัดนะครับทุนหกร้อยของเรานะครับตอนนี้เงินรวมไปที่ สามพัน กว่าบาทแล้วนะฮะ ทุนหกร้อยของเราจัดมาดิจัดมาอีก หนึ่งพันสองร้อย จัดมาอีกแปดสิบเอ็ดจัดมาอีกสองร้อยสิบหกบาทโอ้โหมาอีกแล้วครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับจังหวะนี้ มาอย่างต่อเนื่องนะทุกคนเงินรางวัลรวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับมาจัดนะเป็นละสามสิบบาทของเรานะครับ มาแบบสวยๆเลยนะทุกคนนะ มายี่สิบสี่ขออนุญาตปรับ bet หน่อยแล้วกันนะครับขออนุญาตปรับ bet เพิ่มไปนิดนึงนะทุกคนเออขออนุญาตปรับ bet เพิ่มไปนิดนึงนะครับมา อุ้ยมาแล้วแบบนี้ก็มาดิ แบบนี้ก็หวานดิหกสิบสี่แบบนี้ก็หวานดิสองพันเก้าโอ้โห มาเลยครับจังหวะนี้ครับแจ็คพอตนะครับ แจ็คพอตมา สามพันสองร้อยสี่ บาทนะครับโอ้โหแจ็คพอตของเราแจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่องแจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่องจังหวะนี้แจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่องมาอีกสี่ร้อยโอ้โห แจ็คพอตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูดูเงินรางวัลรวมได้มี สามพัน กว่าบาทนะครับสุดจัดประหลัดบอกนะทุกคนนะ โอ้โห แจ็คพอตของรถไฟเรานี่ครับเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ เออเอาเรื่องมาอีกแล้วครับแจ็คพอตมาอีกแล้วแจ็คพอตมาอีกแล้วทุกคนแจ็คพอตมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหหนึ่งพันเก้า มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตของเรานี่ครับเข้ามาอีกแล้วนะฮะ อ่าเป็นยังไงครับ super mega นะครับสาม สองพันกว่าบาทนะครับเรียบร้อยไหมล่ะจ๊ะมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับห้าร้อยมาอีกสองพันสามโอ้โหเข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับจังหวะนี้นะฮะ เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับดูจากทุนหกร้อยมาเป็นหมื่นห้านะครับเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเล่นนะครับนะเออไม่แนะนำเด็ดขาดเลยนะครับก่อนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องทางของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ